CP X Channel ช่องบันเทิงสำหรับคอละคร ตอนฟันแฟร์ซุปตา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับเวลาดีๆ 4 ทุ่มอย่างนี้แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันทางช่อง X Channel แห่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับแคนจะพาคุณผู้ชมไปตามติดเดอะสตาร์คนล่าสุดของเมืองไทยตั้มเดอะสตาร์9ที่วันนี้เขาพาเพื่อนซี้อย่างอ้นเดอะสตาร์9กลับไปที่จังหวัดราชบุรีครับบ้านเกิดของเขาเป็นการกลับบ้านครั้งแรกหลังจากที่ประกวดเดอะสตาร์เสร็จครับในการกลับไปครั้งนี้เขาได้พาเที่ยวทั่วเมืองครับเพื่อที่จะขอบคุณแฟนคลับชาวราชบุรีที่ช่วยโหวตช่วยเชียร์จนเขาได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยบรรยากาศสนุกมากๆครับได้ข่าวว่ามีการขึ้นรถแห่รอบทั่วเมืองราชบุรีเลยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
อาจเป็นเพียงสายลมผ่านอาจเป็นหมอกแสนเบาบางที่กระทบทุกเธอแล้วก็จางหายไป อาจเป็นเทียนแสงรำ
วันนี้มากลับบ้านฮะมา พาเพื่อนๆมาเพื่อนอ้นครับพี่อ้นมาเที่ยว
นี่ครับ
ราชบุรี ครับ
เมื่อกี้ไปตลาดน้ำมาใช่ไหม
ใช่ตลาดน้ำอะไรชื่อ ตลาดน้ำอะไรไม่ใส่ใจนี่ว่าโกด
ดำเนินสะดวกไง
อ๋อดำเนินสะดวกไหม
สะดวกมากเรือติด
ปกติอยู่กรุงเทพรถติดแต่ว่าเมื่อกี้เรือติด ไม่มีจราจรทางน้ำฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนละ
เขาเรียกว่ารัตนโกสินทร์
เดี๋ยวเรามาปั้นโอ่งกัน
เป็น ใช่เป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัด
ใช่ครับ
เพราะว่าจะรู้จักกันในนามเมืองโอ่งฮะ อันนี้ก็เราจะมาปั้นโอ่งกันแล้วก็มาดูพิพิธภัณฑ์สวยๆที่นี่ไม่ได้ทำแค่โอ่งนะฮะ
อ่ะ เร็วปั้นเร็ว ก่อนนะนี่นะครับเราจะมาปั้นโอ่งกันนะครับ
มีทุกไซส์ทุกขนาดนะฮะ บอกเลยว่าเราไม่ได้มีแค่โอ่งเรามีหลายอย่างมากที่เป็นทำมาจากดินเพราะว่าดินจังหวัดราชบุรีเหนียวฮะไม่มีจังหวัดไหนที่มีดินแบบนี้ฮะ ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดได้ของขวัญโอ้ไหลได้หลายงานนะคุณลอง present นี่คุณลอง
ที่ระลึก
present นี่
อันนี้ก็ของที่ระลึกให้กับผู้ใหญ่ได้ครับก็
ครับผมปีใหม่
ภาพเรียบร้อยเลยใช่
สงกรานต์วันเกิด
ใช่ครับ ของขวัญต่างๆครับ
ต่างๆมากมายนะชนิดนู่นดู
ให้ผู้ใหญ่แล้วก็ ใส่กระดูกได้
ใส่กระดูก
เดี๋ยวพาชมนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บอกเลยว่าเป็นงานละเอียดนะทำยากนะฮะไม่ใช่ทำง่าย
ยาก คือเราต้องปั้นโอ่งก่อนใช่ไหม
ๆใช่ผมเชื่อว่า
แล้วลายอย่างนี้เขาทำยังไงครับ
เขา น่าจะแบบว่าเป็น
เขียนปะ
เขียน น่าจะเป็นแบบเพ้นท์น่ะ ผมว่าไม่แพงนะราคา
นี่
2,000 กว่าบาทไม่แพงนะเพราะว่าหนึ่งใช้ฝีมือ
ใช่ครับ
แล้วแบบว่า
handmade
ใช่มันดูมีคุณค่าทางจิตใจนะ
สีสวยนะเนี่ย
ใช่ คุณกด
ครับ
ผมซื้อไว้เผื่อคุณแม่ เอาไว้เผื่อคุณไหม
มีอยู่แล้วใช่ไหมคนละอันไหม
เฮ้ยบ้า ของผมไม่พอหรอกแค่นี้กระดูกผมเยอะ
แต่วันนี้นะครับเราก็จะรู้วิธีการทำว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ
นี่
นี่เขาเรียกว่าอะไร
นกแก้ว เป็นแจกันนะแล้วแบบว่าถ้าวางดอกไม้มันจะเหมือนว่า
นกกินดอก
มี นกมาเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ อาจารย์เฉลิมชัยแล้วเริ่มแล้ว inner เริ่มออกแล้ว
นี่เริ่มไปแล้วใช่ไหม
ฉันรู้แค่ฉันจะรัก รักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครเราที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจเท่าที่ฉันรักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าแล้วดาวบนฟ้าจะค่อยๆดับไป
ตอนนี้นะครับ เขากำลังปั้นแล้วนะครับ เอาเสียงหน่อยครับ เราต้องมีสมาธิอยู่แล้ว
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรัก
อย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว เดี๋ยวลูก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  ใจเย็น
แม้จะเป็นเด็กเมืองโอ่งแต่การปั้นโอ่งก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ยิ่งเป็นมือใหม่หัดปั้นด้วยแล้วก็ต้องทำใจค่ะ
อันนี้พวงมาลัยเหรอครับ
เขาปั้นพวงมาลัยมันเป็นถุงที่ผมอยากทำให้มันเล็กลงนะ
ไม่ได้พอใจอยากนะแค่ไม่พอที่ใครง่ายนักไม่ได้เยอะแค่ยังไม่เข้าใจ feel และยังไม่รักเพิ่งได้ซึ้งถึงคำนี้เมื่อมีเธอมา
ในที่สุดความพยายามของตั้มก็เป็นผล ปั้นออกมาเป็นโอ่งสวยงามสมใจแล้วล่ะค่ะ
ใกล้เคียงกันไหม
จากคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบ
ก็เห็นน้องตั้มทำแล้วเก่งครับผมเลยไม่กล้าทำเลยครับ รู้แล้วว่าดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายครับก่อนที่เราจะดึงดินขึ้นมาเนี่ยมันต้องมืออ่อนนะครับแล้วก็มือเราต้องนิ่งจริง
ผมบอกเลยว่า ดีใจฮะว่าครั้งหนึ่งนะเราได้ร่วมทำ ของขึ้นชื่อให้กับจังหวัดซึ่งมันเป็นของจังหวัดเราแล้วเราได้มาทำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า มันไม่ได้มีดีแค่จังหวัดมันมีดีแค่ประเทศเราเพราะสิ่งพวกนี้ส่งออกนอกหมดเลย ลองดูสิครับสวยจริงๆผมยังคิดเลยว่าถ้าผมปลูกบ้าน ผมจะต้องมาที่นี่เพราะว่า มีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่ สวยมาก
ฉันรู้แค่ฉันจะรัก
ช่วงหน้าถึงเวลาที่สองหนุ่มตั้มอ้นได้ขึ้นรถแห่โชว์ตัวรอบเมืองราชบุรี เสียงตอบรับจากคนเมืองโอ่งจะท่วมท้นขนาดไหน ห้ามพลาดค่ะ
บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรัก
สำหรับคำถามร่วมสนุกจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ถามไปว่าในมิวสิกวิดีโอเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ของตั้มเดอะสตาร์9ใครมาเล่นเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกวิดีโอค่ะ และคำตอบก็คือทีหนึ่งหมากปริญกับเบลล่ารานีค่ะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกเป็น DVD บันทึกการแสดงสด 5678 The Star in Concert 1 รางวัล ทางรายการจะติดต่อกลับไปนะคะ ส่วนคำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ถามว่าคอนเสิร์ตกำลังใจที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้จัดขึ้นที่ไหนค่ะ ระหว่าง T1 พารากอนหรือว่า T2 เซ็นทรัลเวิลด์พิมพ์เฉพาะ T1 หรือ T2 นะคะ แล้วส่ง SMS มาที่ 4242830 เพื่อลุ้นรับของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดและกระเป๋าจากคอนเสิร์ตกำลังใจ พร้อมลายเซ็นจากโดมจารุวัฒน์ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโดมจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มาเชิญชวนแฟนรายการทุกคนนะครับ มาดูคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่าคอนเสิร์ตกำลังใจนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีผมแล้วก็พี่รุตสุภรุตนะครับ เป็นตัวแทนจากฝ่ายเดอะสตาร์ไปร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปที่ Centara Grand at Central World นะครับ ตอนนี้บัตรก็มีจำหน่ายแล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ แต่สำหรับแฟนๆรายการตามติดชีวิตดาวทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีของที่ระลึกครับ เป็นเสื้อและกระเป๋าจากคอนเสิร์ตกำลังใจมาฝากทุกคนกันนะครับ ใครที่อยากได้แล้วก็ส่ง SMS เข้ามาชิงกันเยอะๆนะครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายนนี้ และประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกเพียงหนึ่งท่าน ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน ในรายการตามติดชีวิตดาวค่ะ เพื่อตอบแทนชาวราชบุรีที่ช่วยกันโหวตช่วยกันเชียร์มาตลอดนะคะ วันนี้เจ้าตัวก็ควงหนุ่มอ้นเพื่อนซีกลับมาสร้างความบันเทิงให้ชาวเมืองโอ่งได้ยิ้มและชื่นชมในตัวคนบ้านเดียวกันได้แบบใกล้ชิด เกือบตลอดทั้งวันเลยละค่ะ
ชอบความน่ารักค่ะ ชอบทุกอย่างที่เป็นตั้ม เสน่ห์ยิ้มยิ้มยิ้มน่ารักอ่ะ เสียงดีเสียงดีน่ารักความสามารถเยอะมากเลยค่ะ entertain ถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะไปดูด้วยค่ะ
หลายคนอยากจะฟังจะรักจนกว่าจะอะไรนะฮะ จะรักจนกว่าจะรู้สักท่อนนะจากตั้มเดอะสตาร์กรี๊ดไม่ดังไม่ร้องครับ
ฉันรู้แค่ฉันจะรักรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้ เธอจะรักไหมฉันไม่รู้ แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า มันโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่ จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ ได้เท่าที่ฉัน รักเธอ เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉัน รักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าและดาวบนฟ้าจะค่อยๆดับไปจะขอเป็นดาวดวงสุดท้ายของเธอ
และแล้วก็มาถึงเวลามาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเก่าของหนุ่มตั้มที่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กมัธยมค่ะ
ฉันรู้แค่ฉันจะ
เอ๊ะว่าแต่หนุ่มแคนก็มางานนี้กับเขาด้วยเหมือนกันเหรอจ๊ะ
ผมการต้อนรับดีมากเด็กๆโรงเรียนตั้มที่จริงวันนี้เป็นวันหยุดนะแต่ว่าแบบว่าเด็กๆอยากจะเจอตั้มมากแล้วก็แต่งชุดนักเรียนมาวันนี้ฮะตอนแรกผมนึกว่าคนจะมาน้อยเต็มหอประชุมครับตอนนี้แล้วตอนนี้ตั้มก็ฮอตมากๆเลยนะฮะคุณครูเอ่ยน้องๆในชมรมเอ่ยเนี่ยโอ้ยกรี๊ดกันใหญ่เลยเมื่อคืนนะเมื่อคืนไปหาที่บ้านตั้มก็คือ กับอย่างบอกยากเดียวเลยกับข้าวอร่อยมากกับข้าวเยอะมากครับแล้วก็อร่อยมากคุณแม่ตั้มทำกับข้าวอร่อยมากแต่ว่าไม่แปลกใจเลยที่เมื่อก่อนตั้มอ้วนมาก อ้วนมากแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศหลายๆอย่างเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆครับครอบครัวที่น่ารักมากๆเห็นคุณปู่คุณย่าเนี่ยทำอาหารให้คุณปู่ทานเองทุกวันน่ารักมากๆครับแล้วก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตั้มถึงเป็นคนแบบว่ามี ทัศนคติดีมีนิสัยดีแล้วก็เหมือนกับมีความสนุกสนานในตัวเยอะเพราะว่าเมื่อวานเห็นคุณแม่ตั้มร้องเพลงครับมันหยดจริงๆ
เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉันรักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าและดาวบนฟ้าจะค่อยๆดับไปจะขอเป็นดาว
ช่วงหน้าถึงคราวที่รุ่นพี่จะมาร้องเพลงให้รุ่นน้องฟังนะคะ งานนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศของโรงเรียน ให้เป็นเวทีคอนเสิร์ตแบบย่อมๆเลยทีเดียว จะสนุกสนานกันขนาดไหนห้ามพลาดค่ะ สำหรับคำถามร่วมสนุกจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ถามไปว่าในมิวสิกวิดีโอเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ของตั้มเดอะสตาร์9ใครมาเล่นเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกวิดีโอค่ะ และคำตอบก็คือที1หมากปริญกับเบลล่ารานีค่ะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกเป็น DVD บันทึกการแสดงสด 5678 The Star in Concert 1 รางวัลทางรายการจะติดต่อกลับไปนะคะ ส่วนคำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ถามว่าคอนเสิร์ตกำลังใจที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้จัดขึ้นที่ไหนค่ะ ระหว่างที1พารากอนหรือว่าที2เซ็นทรัลเวิลด์พิมพ์เฉพาะที1หรือที2นะคะ แล้วส่ง SMS มาที่ 4242830 เพื่อลุ้นรับของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดและกระเป๋าจากคอนเสิร์ตกำลังใจ พร้อมลายเซ็นจากโดมจารุวัฒน์ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโดมจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มาเชิญชวนแฟนรายการทุกคนนะครับ มาดูคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่าคอนเสิร์ตกำลังใจนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีผมแล้วก็พี่รุตสุภรุตนะครับ เป็นตัวแทนจากฝ่ายเดอะสตาร์ไปร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปที่ Centara Grand at Central World นะครับ ตอนนี้บัตรก็มีจำหน่ายแล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ แต่สำหรับแฟนๆรายการตามติดชีวิตดาวทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีของที่ระลึกครับ เป็นเสื้อและกระเป๋าจากคอนเสิร์ตกำลังใจมาฝากทุกคนกันนะครับ ใครที่อยากได้แล้วก็ส่ง SMS เข้ามาชิงกันเยอะๆนะครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายนนี้ และประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกเพียงหนึ่งท่าน ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน ในรายการตามติดชีวิตดาวค่ะ สำหรับคำถามร่วมสนุกจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ถามไปว่าในมิวสิกวิดีโอเพลงจะรักจนกว่าจะรู้ของตั้มเดอะสตาร์9ใครมาเล่นเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกวิดีโอค่ะ และคำตอบก็คือที1หมากปริญกับเบลล่ารานีค่ะสำหรับผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกเป็น DVD บันทึกการแสดงสด 5678 The Star in Concert 1 รางวัลทางรายการจะติดต่อกลับไปนะคะ ส่วนคำถามร่วมสนุกในสัปดาห์นี้ถามว่าคอนเสิร์ตกำลังใจที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้จัดขึ้นที่ไหนค่ะ ระหว่างที1พารากอนหรือว่าที2เซ็นทรัลเวิลด์พิมพ์เฉพาะที1หรือที2นะคะ แล้วส่ง SMS มาที่ 4242830 เพื่อลุ้นรับของที่ระลึกเป็นเสื้อยืดและกระเป๋าจากคอนเสิร์ตกำลังใจ พร้อมลายเซ็นจากโดมจารุวัฒน์ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโดมจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็มาเชิญชวนแฟนรายการทุกคนนะครับ มาดูคอนเสิร์ตการกุศลนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่าคอนเสิร์ตกำลังใจนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็มีผมแล้วก็พี่รุตสุภรุตนะครับ เป็นตัวแทนจากฝ่ายเดอะสตาร์ไปร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ เวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปที่ Centara Grand at Central World นะครับ ตอนนี้บัตรก็มีจำหน่ายแล้วครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ แต่สำหรับแฟนๆรายการตามติดชีวิตดาวทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีของที่ระลึกครับ เป็นเสื้อและกระเป๋าจากคอนเสิร์ตกำลังใจมาฝากทุกคนกันนะครับ ใครที่อยากได้แล้วก็ส่ง SMS เข้ามาชิงกันเยอะๆนะครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ 7 มิถุนายนนี้ และประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกเพียงหนึ่งท่าน ในวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน ในรายการตามติดชีวิตดาวค่ะ
เธอจะรับไหมฉันไม่รู้
กลับมาตามติดในช่วงสุดท้ายกับเรื่องราวของหนุ่มตั้มที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์ และรุ่นน้องในโรงเรียนเก่าอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ
ใครสักคนจนหมดหัวใจเท่าที่ฉันรักเธอไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืดสักแค่ไหนแม้ว่าใกล้จะเช้าแล้วดาว
โอ้โห สวัสดีครับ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  เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วที่แคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับแคนอยู่ที่โรงเรียนราชโพธิกานุเคราะห์จังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งก็เป็นโรงเรียนของตั้มเดอะสตาร์เราเองขอเสียงหน่อยเลย วันนี้มาเจอใครนะ โอ้โห วันนี้ครับเขากลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับหอบความภูมิใจครั้งยิ่งใหญ่กับซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาจะรักจนกว่าจะรู้ตั้มเดอะสตาร์คนที่ 9 ของคนไทยขอเสียงให้ตั้มหน่อยเลย สวัสดีครับ เย้มากเลย
อาจจะเพียงได้ลงทาง อาจจะมองตาเท่าไร ที่เธอจะไม่เจอแล้วที่เธอ หายไป อาจจะเพียงแค่ร่างกายแต่เธอเหมือนกันไป แต่จะได้จะได้ ที่ทำเพื่อเธอ ถ้าความรัก ยังที่ยัง แต่ที่เธอ ฉันรู้แค่ฉันจะรัก จนกว่าเธอจะรู้เธอจะรักไหมฉันไม่รู้แต่ฉันอยู่ ตรงนี้ใจฉันจะรัก ใจฉัน รักเธอ
ขอเสียงให้ตั้มวราวุธโพยิ้ม ถามตั้มดีกว่าว่าเป็นไงบ้างวันนี้พอกลับมาแล้วร้องเพลงแรกในชีวิตเวทีนี้คือเวทีแรกที่ประกวดวงดนตรี
ใช่ครับเป็นเวทีแรก RB Band
อ่ะฮะ
RB Band ตอนม.4 ผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่สอนให้ผมเพลงนี้ทำให้เรา เหมือนรักในความเป็นศิลปินรักในกิจกรรมรักในความสนุกขอบคุณมากๆนะครับ
เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจ เท่าที่ฉันรักเธอ ไม่ว่าพรุ่งนี้ค่ำคืนจะมืด แค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้กลับมาอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าแต่เชื่อว่าถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมา เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่ผมรักมากที่พี่รักมากนะ อยากจะกลับมาทุกครั้งแล้วก็คิดถึงเพราะว่าบรรยากาศ ที่พี่จำได้ส่วนมากจะอยู่ที่โรงเรียนราชเสมอ ไม่ต้องห่วงนะ อาจจะไม่ได้กลับมาบ่อยแต่ในใจคิดถึงกันเสมอครับผม ยังไงผมก็ไม่ลืมเพราะว่าที่นี่สร้างตั้มเดอะสตาร์9ไว้ ที่นี่สร้างผมไว้จริงๆ
เธอจะรับไหมฉันไม่รู้แต่ฉันจะอยู่ให้รู้ว่า บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมด หัวใจเท่าที่ฉันรักเธอ
แม้งานวันนี้จะจบลงไปนะคะ แต่การกลับมาของตั้มในวันนี้ ถือเป็นการต่อยอดแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นหลัง ในรั้วโรงเรียนแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ เชื่อแน่นะคะว่าไม่มีใครที่ได้อะไรมาง่ายดายโดยไม่ลงมือทำค่ะ แบบเรื่องของตั้มวราวุธเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยคนนี้ยังไงล่ะคะ
ฉันรู้แค่ฉันจะรักเธอไปจนกว่าเธอจะรู้เธอจะรับไหมฉันไม่รู้
เห็นการต้อนรับของชาวราชบุรีอบอุ่นขนาดนี้ก็ดีใจแทนตั้มจริงๆครับ ครั้งนี้ทำให้รู้ว่าราชบุรีไม่ได้มีแต่โอ่งแต่ว่ามีตั้มเดอะสตาร์9ด้วย และถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับเต็มอิ่มกับราชบุรีแล้วอยากจะท่องเที่ยวไปทางเหนือนะครับแคนขอแนะนำครับบ้านแคนเองครับจังหวัดสุโขทัยนะฮะอยู่ไกลจากกรุงเทพ 400 กิโลสุโขทัยไม่ย้ายไม่โตแม้โอ้โหมีแต่ของดีๆบ้านผมเองครับโอเคครับก่อนจะยาวไปกว่านี้วันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าร่วมสนุกกับกิจกรรมของรายการของเราได้ครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกกับเพจของเราได้แล้วครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำตอนเช้านะครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
บนโลกใบนี้คงไม่มีใครแล้วที่จะรักใครสักคนจนหมดหัวใจได้เท่าที่ฉัน รักเธอ